ขอต้อนรับกลับสู่ช่วงเรื่องนี้มีในหนังครับ แล้ววันนี้
ที่พี่ลังเลนบอกว่าจะมา
หนังที่ เราจะมาเล่า
ฝากใช่ไหม
นะครับ ก็คือเรื่องของ Everest นั่นเองนะครับ หรือมีชื่อไทยว่าไต่ฟ้าท้านรก
Rob, talk to me. Pick up.
Come on, mate, come on!
How you doing? I'm back.
It's Doug Hansen.
What do you do when you're not climbing, Doug?
I deliver the mail.
First mailman on Everest?
Hope so.
I like that.
I know there's a lot of mountaineering experience in this room. You wouldn't be here without it.
But Everest is the most dangerous place on Earth.
How's the weather?
It's good.
I wish I was with you.
We'll all go climbing together next time, the three of us.
What about your wife?
Oh, she's been fine with it ever since we divorced.
Good morning, people! If it isn't the mayor of base camp, sit down, man. Climatize.
Human beings
เป็นเรื่องราวที่
ทั้งสูงทั้งน่ากลัวแน่ๆเลย
แน่นอนครับว่าเอเวอเรสต์เนี่ยก็เป็นที่รู้อยู่ว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็หนังภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็สร้างมาจากเรื่องจริงด้วย เรียกได้ว่าเป็น based on true story ของ
ค่ะ
8 นักปีนเขาที่ต้องการจะพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ครับ แต่เขาดันไปเจอกับอุบัติเหตุระหว่างทางในเรื่องของพายุหิมะ
ค่ะ
จนทำให้ทั้งคณะเนี่ยต้องสังเวยชีวิต แล้วก็มีผู้ที่รอดชีวิตกลับมาได้เพียง2คน และ2คนนี้แหละครับก็คือผู้ที่เขียนเรื่องราว แล้วก็ถูกนำมาเป็นหนังภาพยนตร์เรื่องนี้
Rob, pick up, mate. We got cloud coming up through the valley. It's a lot of it.
Oh no.
We got people stranded up there and the storm is getting worse.
We got a problem. We're out of gas, Doug. Just go. No, I'm not leaving you behind. Come on.
I don't want to die, man.
Can you hear me, Rob? You've got to get moving. No! If anyone can make it, you can.
I love you.
ก็เลยถ่ายทอดออกมาให้เราได้รับชมกันและได้ติดตามกันนะคะซึ่งอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่ายอดเขา
ใช่ ใช่ครับ
Everest นะคะเขามีปรากฏการณ์ที่เกิดจากการดันตัวของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งจะแตกต่างจากยอดเขาอื่นๆในธรรมชาติ
อ่ะฮะ
ซึ่งการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนะคะ
อืม
ก็มีสาเหตุหลักๆ อยู่หลายสาเหตุด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยสาเหตุแรกเลยนะคะ ขอบแผ่นธรณีภาคเนี่ยมีการแยกออกจากกันค่ะพี่หลังเลน
ครับ
ซึ่งการแยกออกจากกันนี้นะคะ เกิดจากการดันตัวของแมกมาค่ะซึ่งทำให้เกิดรอยแยกนะคะ
อืม
และแมกมานะคะก็จะถ่ายโอนความร้อนเนี่ยเข้าสู่เปลือกโลกขึ้นมาได้นะคะ
อืม
จนทำให้อุณหภูมิและความดันเนี่ยลดลงค่ะพี่หลังเลน
อ่ะฮะ
และท้ายที่สุดนะคะก็ทำให้เปลือกโลกเนี่ยทรุดตัวกลายเป็นหุบเขาที่ทรุดในระยะเวลาอันยาวนานมากเลยนะคะ แล้วต่อมาค่ะ เมื่อมีน้ำไหลสะสมปนกันขึ้นมานะคะ
ครับ
ก็เกิดเป็นทะเลขึ้นมานั่นเอง
อื ม
และก็เกิดเป็นรอยแยกทำให้เกิดเป็นร่องลึกลงไปและแมกมาค่ะก็จะมีการเคลื่อนตัวแทรกดันขึ้นมาอีกนะคะ
อ่ะฮะ
จนทำให้แผ่นธรณีภาคใต้มหาสมุทรเนี่ยมีการแยกออกจากกัน
อืม อ่ะฮะ
แยกออกจากกันไปทั้งสองด้านนะคะ ก็จนเกิดการขยายตัวของพื้นทะเลหรือ sea floor spreading นั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ
อืม
ก็จะทำให้เกิดเทือกเขากลางมหาสมุทรขึ้นมา เช่นบริเวณทะเลแดงในอ่าวแคลิฟอร์เนียแอฟริกาตะวันออกนั่นเองค่ะ
ครับ
ก็จะมีลักษณะหุบเขาเนี่ยทรุดมีร่องรอยแยกนะคะ
อืม อ่ะฮะ
แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวตื้นๆนะคะ แล้วก็มีภูเขาไฟลาวาไหลอยู่ใต้มหาสมุทรค่ะ
โอ้โหเธอนี่ความรู้แน่นมาก
เป็นไง บอกแล้วว่าวันนี้นะคะ
นะ
เราจะนำความรู้มาฝากคุณผู้ชม
โอ้โห อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นการที่
ใช่ ของดีมอ่ะมีการแยกออกจากกันใช่ค่ะ
แยกตัวออกจากกันแต่ของพี่มีอีกกรณีหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของการที่มาเคลื่อนเข้าหากันครับผมซึ่ง
ค่ะ รอบนี้เป็นการเคลื่อนเข้าหากัน
ใช่การเคลื่อนเข้าหากันเนี่ยมีถึง3แบบด้วยกันครับน้องดรีมอย่างแรกนะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
เรื่องของแผ่นเปลือกโลกของทางใต้มหาสมุทรครับเคลื่อนเข้าหากันครับซึ่ง
ค่ะ อ่า
สองอันเนี้ยนะครับจะเป็นแผ่นหนึ่งเนี่ยจะมุดข้างใต้อีกแผ่นหนึ่งครับส่วนปลายอีกแผ่นหนึ่งนะครับก็จะหลอมจนกลายเป็นแมกมาแล้วก็ปะทุขึ้นมาครับน้องดีมครับผม
อืม อ๋อค่ะ
จนด้วยความที่มันอยู่ ใต้มหาสมุทรนะครับมันก็จะเกิดเป็นแนวภูเขาไฟใต้มหาสมุทรนั่นเองครับทำให้มีร่องใต้ทะเลลึกแล้วก็มีการเคลื่อนไหวตามขอบแผ่นธรณีลึกลงไปถึงชั้นเนื้อโลกเลยทีเดียวครับผมจนมีภูเขาไฟที่ยังมีพลังงานอยู่อย่างเช่นที่หมู่เกาะมาเรียนานะครับผมแล้วก็อาลูเทียนนะครับแล้วก็ที่ญี่ปุ่นแล้วก็รวมถึงฟิลิปปินส์ด้วยอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
ครับผมส่วน อีกกรณีหนึ่งนะครับก็เป็นกรณีของแผ่นเปลือกโลกเนี่ยครับที่อยู่บนพื้นทวีปนะครับชนกับแผ่นเปลือกโลกที่อยู่ใต้มหาสมุทรครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเรียกได้ว่าหนักกว่าการมุดตัวลงข้างใต้อีกครับ
อืม
ซึ่งการชนกันนะครับทำให้เกิดเป็นร่องลึกแล้วก็เกิดเป็นเทือกเขาตามแนวขอบทวีปภูเขาไฟชายฝั่งครับผม
อื ม โอเค
และเกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงมากด้วยครับเช่น
โห
ทวีปอเมริกาใต้แถบตะวันตกนั่นเองครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งครับซึ่งเป็นกรณีที่แผ่นเปลือกโลกนะครับบนพื้นทวีปเนี่ยชนกันเองครับผมซึ่งอันเนี้ย
อีกกรณีหนึ่ง ค่ะ อ๋อมีการชนกันเองด้วย
เรียกได้ว่าเราจะพบเจอกันบ่อยมากเพราะว่าเราอยู่บนเปลือกโลกอันนี้นั่นเองครับผมซึ่งการชนกันนะครับทำให้อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยมุดตัวลงไปครับแล้วก็ดันให้อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยเกยขึ้นมาครับจนเกิดเป็น
อ๋อ ค่ะ อ่าถูกต้องค่ะ อืม อ่าฮะ
เป็นเหมือนเป็นภูเขาเป็นแนวยาวซึ่งทำให้เกิดเป็นเทือกเขาหิมาลัยในทวีปเอเชียครับแล้วก็เป็นเทือกเขาแอลป์ในยุโรป
อ๋อ เป็นยอด ค่ะ อ๋อ
อืม
โอเค
ครับผมและนี่ก็คือ3กรณีของการเคลื่อนเข้าหากันครับ
ของพี่หลังเลนเคลื่อนเข้าหากันของดีมก็มีการเคลื่อนผ่านกันด้วย
อ่าฮะ โอ้โหนี่
มีการเคลื่อนผ่าน
อืม
ซึ่งการเคลื่อนผ่านนะคะสาเหตุเนี่ยเกิดจากการเคลื่อนตัวของแมกมาอีกเช่นเดียวกันนะคะในชั้นที่เนื้อโลกไม่เท่ากันนะคะซึ่งเกิดเป็นรอยเลื่อนเนี่ยเฉือนและน้ำด้านข้างกันขนาดใหญ่มากเลยพี่หลังเลนนะคะซึ่งสันเขากลางมหาสมุทรนะคะมีการเลื่อนเป็นแนวเหลื่อมกันอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ลักษณะค่ะจะมีลักษณะเป็นแนวรอยแตกนะคะมีความแคบยาวแล้วก็มีทิศทางตั้งฉากกับเทือกเขากลางมหาสมุทรค่ะ
อ่าฮะ ครับ โอ้โห อื ม
และที่สำคัญค่ะล่องใต้ทะเลลึกค่ะพี่หลังเลนมักจะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในระดับตื้นๆซึ่งแผ่นธรณีภาคที่ซ้อนเกยกันอยู่เนี่ยมันก็จะมีรอยเลื่อนของซานแอนเดรียสในประเทศอเมริกาค่ะแล้วก็
อ่าฮะ โอ้โห อ่าฮะ อืม
รอยเลื่อนอันไพน์นะคะในประเทศนิวซีแลนด์
อ๋อรอยเลื่อนซานแอนเดรียสนี่เขาก็ชอบเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์เหมือนกันนะ
ใช่เราก็ได้ยินอยู่บ่อยๆคุ้นหูเลยนะคะซานแอนเดรียสเนี่ย
อืมใช่ นั่นก็คืออย่างที่น้องดรีมอธิบายมานะครับก็คือการชนกันและการเกยกันของแผ่นเปลือกโลกอะไรต่างๆนะครับผมและในช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
ค่ะ ใช่แล้ว
ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้เนี่ยที่เป็นสองขั้วเนี่ยมันจะมีความเหมือนหรือความต่างกันยังไงบนแผ่นเปลือกโลกอันนี้
อ่า ค่ะ อืม ได้เลยค่ะในช่วงหน้านะคะเรามาติดตามกันต่อค่ะ
อืม